เผยเรนเดอร์ Samsung Galaxy A สามสี่ โชว์ดีไซน์กล้องหลัง สาม ตัว คาดเปิดตัวมีนาคมปีหน้า ล่าสุดได้มีภาพเรนเดอร์ของ Samsung Galaxy A สามสี่ เผยออกมาแล้วครับ โดยภาพเรนเดอร์ชุดนี้ถูกเผยโดย แอท ออลลีก แหล่งข่าวหลุดชื่อดัง ได้เผยให้เห็นถึงดีไซน์ของ Galaxy A สามสี่ ที่มีดีไซน์เรียบง่าย ขอบเครื่องโค้งมน ชุดกล้องหลังไม่มีฐานนูน จะมีก็แค่เลนส์สามตัวเท่านั้น ส่วนหน้าจอเป็นดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำ Infinity U Display มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ซึ่งดูแล้วดีไซน์โดยรวม เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเรนเดอร์ของ Galaxy เอ ห้าสี่ ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับ ดูแล้ว Galaxy เอ สามสาม จะมีชุดกล้องหลัง สี่ ตัว จึงเป็นไปได้ว่าในรุ่น Galaxy เอ สามสี่ จะตัดกล้อง Depth ออกไปครับ เพราะ Samsung เห็นว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นั่นเองครับ นอกจากเรนเดอร์ที่เผยมานี้แล้ว รายงานล่าสุดยังคาดว่า Galaxy เอ สามสี่ จะมีขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสาม คูณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด คูณ แปดจุดสอง มิลลิเมตร มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ โดยอาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า ส่วนข้อมูลที่เหลือ เราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ